สวัสดีครับ ชาว PCX Shop Thailand นะครับและบ้าน MSX นะครับวันนี้นะครับเราจะมาให้ดูนะครับ ดุมสร้าง PCX นะครับ ตรงรุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ ส่วนตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี เอ่ออันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าใส่ได้ไหม แต่ว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ทุกรุ่นใส่ได้หมดนะครับเป็นดุมสร้างนะครับตรงรุ่นเลยไม่ต้องแปลงนะครับตัวนี้ก็จะมีเห็นไหมครับ อันนี้คือดุมหน้ามี ลูกปืนมาให้ด้วย นะครับใส่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องแปลงอะไรนะครับใช้บูทเดิมทุกอย่างนะครับ อันนี้ก็คือดุมหลังนะครับ ไม่ต้องแปลงเหมือนกันครับขึ้นล้อเสร็จปั๊บถอดล้อแม็กออก เอาตัวนี้ใส่ได้เลยแทนกันได้เลยนะครับใช้ผ้าเบรกเดิมด้วย ไม่ต้องแปลงอะไรนะครับ เป็นตัวตรงรุ่นเลย ย้ำนะครับว่ามันคือตัวตรงรุ่นนะครับ ให้ดูงานใกล้ๆนะครับ ก็งานเนียนเลยครับ แข็งแรงนะครับ สำหรับสายล้อสิบเจ็ดไม่ควรพลาดนะครับสำหรับ ดุมสร้างตัวนี้นะครับรับประกันคุณภาพเลยว่าดีจริงแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้อง ลาไปก่อนนะครับ จะถ้ามีคลิปอะไรเด็ดๆดีๆก็จะเอามานำเสนอครับครับสวัสดีครับ